นี่เห็นไหมครับฝั่งปลายแล้วฝั่งเซียวชัดไหมครับฝัง่งปลายแล้วฝั่งเซียวชัดไหมชัดเจนมากค่ะ<ช>ครับ<ค>ชัดคร<ไ>ับพี่จะพยยามให้ครับหลับตัวเองไหมเมื่อพี่ครับเปิดครับมันคอนเฟิร่มแบบสูงสุดตรตงนี้เมื่อคืนครับข่าวเปิดขึ้นมาครับเปิดหลอกขึ้นมาแรงๆครับเปิดขึ้นมาแรงๆเลยเปิดขึ้นมาแรงๆครับเราสามารถจุดเทียวได้ด้วยคที่ยวใช้ค่าเงินยาวกว่าแค่ต่อมาเปิดขึ้นมาเคลียร์ไส้ครับไอ้เนื้อเขียวตรงนี้ปิ่งตัมาไส้นี่มีแรงเท่าไหร่เลยมีแรงขึ้นเท่าไหร่ครับพี่น้องห้าสิบเซียนค่ะห้าสิ หลับตาเชียวได้ไหมเนี่ยตรงนี้เนี่ยพี่หลับตาเชียวได้ไหมหลับตากดยังได้อ่ะพี่ลองคิดดูสิก็ไม่มีแรงขึ้นยาสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยต่อให้เนื้อขึ้นมาปิดคมไส้อลไรเนี่ยปิดคมต้านคนส่วนใหญ่เขาเขาจะนั่งประเด็นนี้ว่าเฮ้ยจากแนวต้านกลายเป็นแนวรับชั้นว่าย่อลงมาชั้นสบายมีคนตับปลาครับเขาก็เขาก็แก้งเอาใจคนเชียวไว้หน่อยเมื่อคืนอ่ะเห็นป่ะเขาแกล้เอาใจคนคนปลายครับเพราะมันย่อลงมาทำไส้ครับทขามีมใหญ่แต่ท่าเพียเอ็มใช่ป่ะเขาบอกชัดเจนเลยว่าชั้นไม่มีแรงขึ้นแ,นนนนนแล้วนะชั้นหมดแแรงล้วนะนกกน ทุตัวมาหลอกครับจากแนว ään, แต้านกลายเป็นแนวรับครับควรชุนเนี่ยจะรอปลายตรงนี้ครับเขาจะตักปลายกันตรงนี้พอยิ่งมันคนคนตักปลายยิ่งได้ใจเขาว่ามันเึ็มขึ้นแบบนี้ครับเขายิ่งได้ใจนะเขาแค่มันจะขึ้นจริงๆครับเขาลงถือปลายครับพอทุกบลงมานี้เอาไม่ทันนะพี่เห็นปะพอเขาทุบลงมามนนะี้เขาไม่ทันนะทำไมไม่ทุกแค่นี้เหรอแค่น,นี้มันแจ้งรามาหลอกเห็นปะมันนาปิดที่ขาดทุนนะครับพราะี่เพอแะี่ต่ตมาครับเตี้ยงเตี้ยงเตรี้ยลงมาที้เอาไม่ทันนะเห็นปะไม่ทันแต่ แต่เมื่อคืนก็เพราะชุดนี้แหละครับใช่ค่ะยอมรับเลยเออแค่นี้เองครับพี่แค่นี้เองมันไม่ยากเลยเนี่ยจ่าตุดเซลล์นะเอ้ากไม่เปล่หออกขึ้นไปง่ายเนื้อเนี่ยเปล่งกลับมาใช้แล้วเนี่ยมีแรงขึ้นแค่50%แท่งต่อมันไม่สามารถขึ้นไปเปล่งจุดเขียวแค่ต่อมันก็ไม่ทำใช้เราก็สามารถเสียได้หมดนะครับผมกล้าแลกตรงนี้ผมจะเสียผมจะเสียตรงนี้อ่ะผมจะกล้าแลกตรงนี้ผมจะเสียผมจะเสียตรงนี้อันเดียวเราชัดเจนดีเมื่อวานครับ83.9ครับเอาสิขึ้นมาผมจะเสียวห้หมดแม่งหมดอ่ะผมไม่ไปเมื่อวาน่่ะบอกแล้วผมมไไป เชื่อหมดครับแค่เพียงมันบอกว่าชัดเจนสักขนาดนี้คุณจะไปชนทางเขาทำไมครับแล้วมันก็้ถึงจุดกับตัวเราด้วยมา,คร,มาครับมาดูครับปัจจุบันแล้วมาดูว่าไส้ชนไส้จะหายดูมือแก่ให้ดูครับมีไหมมีไหมอ่าตรงนี้ไม่ใช่หรอกไส้ชนไส่นี่กำมือคืนเลยครับอ่าตรงนี้ไงแต่เรเซียวไม่ได้เลยไส้ชนไส้นี่หน้าตาเป็นสั้นตายไหมเนี่ยจากราคาเท่าไหร่เนี่ย ทาสิบสองครับเทลงมาครับเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบสามคับกี่จุดะจุดะครับเร่อ้่าถ้าอยางนเี้เตรงนี้ก็ใช่อีกไงตรงนี้ก็ใช้ชนใช่ไงพี่ร้อยมันทะลุใช้พี่ขึ้นไปแล้วไปเสียวเได้ก็ยังเป็นใช้ชนใช้อยู่ดีเพราะเนื้อแดงมันคอเบิ่มเกี่ยว่ะเนื้อแดงแท่งนี่ปิดคมใช้ได้ป่ะมีแรงเท่าไหร่ครับแงลงนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์ถ้าต่อมาเปิดขึ้นมาจะป่วนอไมคุณจะปูวนไมครับไหนขึ้นมาใช้ชนใช ซอยแม่งซอยแม่เล่นให้หมดเลยครับแถวนี้นี่แล้วก็รุนลงมาอีกรอบหนึ่งพี่อีกรอนี่รุก<ม>ลงมาอีกรอบหนึ่งอ่อเอาเฮ้ยันไส้มีแค่นี้มันเกิดขึ้นทุกวันครับพี่อันนี้เอฟสิบห้านะมาดูเอฟสามสิบครับมีมันจะมีทุกจุดน่ะมันเกิดขึ้นทุกวันครับเราไม่เอียดกันเองเราไม่ดูกันเองนะครับขณะผมยังพาลาดในบางครั้งมาแบบเราโมเด็ไปดูท่างเทียนนะครับเกิดทุกตัวชั่วโมงด้วยไหมคะ่ะโคนทุกทุกท่ามช่วงสามเป เรลยกต้องใช้คำว่าเกิดเกิดทุกชั่วโมงเลยครับพี่ถ้าที่ไปดูตรงไม่เกิดขึ้นมาดูยี่สิบห้าไล่ยี่สิบห้าขึ้นไปยี่สิบห้ามันต้องมีครับค่ะเดี๋ยวมันมีได้ด้วยอ่ะรอเอียงหนึ่งรอเฮดโฟร์หน่อยนะเนี่ยเฮดโฟร์เมื่อคืนที่ผมบอกเมื่อคืนครับคือคืออันนี้มันมันเปล่งหลอกครับเชื่อผมมันอันนี้คือเดือเขียวให้ทำให้เดือเขียวปิดผมใช้ไหมมันมันลงมาแรงๆแล้วเอาก็เป็นเปล่งหลอกทำเต็มเล็กแล้วไงครับ ทำเพีอย่างที่พี่เรียนไปวันพูดพี่จะเข้าใจว่าทำไมผมเซลล์ตรงนี้ครับมาดูที่ผมบอกว่าทําไมที่นิคของผมสามารถรู้ของทาให้ผมแม่นจังเลยผมคมจังเลยต้องตอกนะพี่ขอสงสัยไหมให้ผมแม่นแต่เพราะยท่านเขียนชุดนี้แหละครับมาผมจะไม่ดูหนึ่งเดือนครับมาดูไล่ม่ดูมาไล่ดูหนึ่งเดือนเลยมาดูหนึ่งเดือนหนึ่งด้อ,อะไระเกิดขึ้นครับพี่สังเกตดูครับทำไมผมถึงบอกให้เซลล์ตรกน้วก็ต้องเซลล์หยุดเดียวเนื้อเขียวหนึ่งเดือนครับทำเพีหนึ่งเดือนจบไปวันที่หนึ่งที่ผ่านมาครับ ถ้าพี่มีคอนดิชันผมมานต้งเดสัปดาห์ที่แล้วพี่จะจำได้ผมบางแผ่นนิดนานแล้วครับจำได้หรือเปล่าที่ประสบว่าเขาจะขึ้นมาทำไส้แล้วเขาจะลงมาครับผมอยากให้เนื้อเขียวมันได้ถ้าจำได้เขียนนะครับเนื้อเขียวครับเนื้อเขียวครับปิดชงกับไส้ปูเปล่าปิดกับมาไส้เปล่าครับดูดีๆครับหนึ่งเดือนพิองจบไปสามสินี่แล้วต่ำกว่าต่ำกว่าไส้ก่อนหน้าเนื้อเขียวปิดกับมาไส้ก่อนหน้านี่ครับพี่พี่ลองคิดดูสิครับมันลงได้ไหมเนี่ยไอ้เช่างนี้ครับมันก็ไปทำไส้ได้ไม่ต้อง มันทิ้งไส้ข้างบนไว้ไงมันทิ้งไส้ข้างบนไว้อย่างน้อยมันขึ้นมาเคลียือกขึ้งไส้ครับพี่พี่ต้องตัดตัว้หมดอะ่ะโอเคไหมพีม่จะไปงงอะไรครับเรารู้เรื่องเรารู้ของเรื่องที่ทผมสอนไปหมดแล้วเนี่ยทิ้งไส้ข้างบนครับมันไม่ปล่อยให้ไส้มันว่งางหรอกครับพี่เพราะมันรั่วในไส้ที่มันมีความร้อนโโเซลล์น้ำเย็นแนวครับแล้วมันเปิดขึ้นไปก่อนเปิดขึ้นไปเก็บคขึ้งไส้ก่อนแล้วแล้วลวดกลับลงม,มาครับเห็นปะเดี๋ยวมันลงได้ต่ออีกเดี๋ยวกันลงได้ต่ออีกนะครับเห็นไหมาดูครับ้านด ในหนึ <ersch> ่งเดือนครับนี่คือหนึ่งเดือนมาดูสัปดาห์ชัดกว่าครับแรท่งเที่นที่สอนในเมื่อกีครับแรเที่ยงเที่ได้เป็นโอใจของเขาเลยนะครับเป็นโอใจของแข่งเทียนเลยนะครับผมจะให้พี่ดูครับมาดูได้เหลยครับเป็นเทียนขึ้นมาเยในรอบในรอบห้าเดือนหกเดือนนี้แหละในรอบหกเดือนครับมาดูทํางแนี่คือสเปดนห์สัปดาห์นะเปิดขึ้นมาทำไส้ครับขึ้นมาทำไฮใหม่ขึ้นมาทำไฮใหม่ครับเนื้อปิดคมใช่บหมแลง้นโดดร้อยเปอร์เซ็นต์ และแท่งต rumor, ่อมาครับกราฟขึ้นมาทำไอในรอบ45-10ปีครับขึ้นมาทำไอถึงจุดสูงสุดครับแล go, <All right. S 1> like ้วแจ้งทุบลงมาครับเป็นแท่งงจุดสูงสุดแล้วแบบแจ้งทุบลงมาหลอกกันครับตอนนี้ตอนนี้มันแจ้งทุบลงมาหลอกก่อนนะมันแจ้งเปิดออกเป็นทํำไส้แร้วแจ้งมาหลอกก่อนนะตรนนี้เป็นแท่งเป็นแท่งเป็นเือดแดงนะครับนักเรียนรุ่นนักเรียนผมุ่งแรบมา5เดือน6เดือนที่แล้วเขาได้ไม้ลันเทนขึ้นมาครับมันขึ้นมารื่เลยเลยแต่เขาถือไม่ได้หรอกเขาไม่เชื่อแต่ผมถือขึ้นมาครับเห็นปะ ันนี้คืออะไรครับพี่ยอ้อนลมาได้ที่นจะไปายไหมตรงนี้เรียกว่าอะไรไอ้ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับไส่ชนไส่ครับเออ่าสุดยอดครับเห็นป่ะไส่ชนไส่ครับพอไส้ชนไสให้พี่แล้วเนี่ยไอ้ที่เราเรียนกับตานั่นคือถ้าเรารู้เรื่องดีแล้วท่งเทียนแล้วเรื่อง,งพวกเรื่องไส่พวกเนี้ยสับตาเลยพี่ไม่ต้องไปถามใครครับพี่ไม่ว่าจะเป็นผมหรือไม่ก็ถ้าพี่เรียนไปแล้วไม่ต้จะเป็นผมแล้วอาจารย์ก็เด่นไม่ต้องไปถามใครครับว่าเฮ้ยเป็นเทียนขึ้นหรือยังครับเป็นเทียนขึ้นแล้วเป็นเทียนลงหรือยังครับพี่ไม่ต้องไปถามใคร ต้องไปถามใครแล้วครับพี่จบเห็นว่าพอแท่งต่อมาโยนมาใช้ชวนใช้รับเปิดขึ้นไปแรงๆครับคอยกลับลงมาแล้วปิดเนื้อข้างล่างครับปิดเนื้อข้างล่างทิ้งไส้ข้างข้างล่างเดี๋ยวปิดเนื้อข้างล่างทิ้งไส้ข้างบนยาวแบบนี้ทิ้งไส้ข้างบนยา, BON า BON วกว่าแบบนี้และทิ้งปิดเนื้อข้างล่างครับแท่งต่อมาได้คือต้องทําอะไรครับต้องทําอะไรกินไส้อ่ามันต้องให้กินไส้ครับ <witnesses. S 1> อย่างน้อยสักครึ่งหนึ่งอย่างน้อยสักครึ่งหนึ่งมันไม่มีอมันเทนมาแรงๆมันไม่มีครับ มันนี้มันหลอกทางเพลย,ย์ใหญ่ด้วยเห็นปะเกิดเป็นแบบว่าเป็นแฮมเมอร์ครับเกิดเป็นแฮมเมอร์ให้คนให้คนส่วนใหญ่เขาลงผิดได้ว่าเฮ้ยลับขึ้นมาเอ,อทาทำพายจุดสนวนในภา,นะายในรอบ45-10ปีนะภายในรอบ45-10ปีแล้วมาปิดเป็นแบบแฮมเมอร์ด้วยนะมีแรงเคลอลงมาขับไส้ลงมาคุณไม่เห็นหรอเนี่ยซื้อตามเซียวตามคนณกรดสุดท้ายครับต้องเปิดขึ้นมาเชียร์ไส้อย่างไรสักขึ้นคุณเห็นปะตรงนี้แหละโค้ดเตียวตามไส้ลงอ่าตอนนั้นคือ พอเราไปผมไปครับนักเรียนผมรู้แล้วไม่คือไม่จบล้เลยไปขึ้นมาหมดไปอะไใช่ใช่ไปอีกครับไปไม่กลัวพอวันนี้มันเปิดขึ้นมาใหม่ครับเพรามันเปิดขึ้นมาใหม่เนื้อสิคุ้ใช้แบบนี้ครับมีแรงเท่าไหร่ร้อยเปอร์เซ็นร้อยเปอร์เซ็นเอ้า่าเปลี่ยนสับตาออมาพี่ร้อยเปอร์เซ็นเราสัปาดาออกมาพี่อย่างตาลังเรียงไอ้พี่จะไปไล่พี่จะพี่จะไปช่องนู้นช่องนี้ที่เขาไล่กันบอกว่าเฮ้ยจะเล่นก,ก็นเทียนขึ้นแล้วกป็นเทียนลงมัจะเล่นหน้าไหนครับคุณจะไปถามรืออีกไหมอ่ะจริงไหมครับไม่ถามผมไม่ถามใครแล้วครับพี่เห็นป่ะ พอแค่นี้ปิดคมใช้รถเปอรเซ็นไม่ต้องไปถามใครแค่ต่มายโยกลงมาครับใช้ชวนใช้ก็รอปไม่ใช่ชวนใช้ก็รอปยอยู่ดีครับพี่เพราะมันความเปลืองแล้วมีแรงขึ้นรถเปเซ็นมันก็เปล่งขึ้นต่อไม่ต้องไปถามใครครับพี่ <c oughs> จริงปะ่ะอันนี้หนึ่งสามตาพี่รู้แนว่ยรวมพี่จะคนจะเล่นหน้าไหนพี่คนจะเล่นหน้าอะไรพี่รู้ชัดเจนครับพี่จริงปะ <c oughs> ่ะครับอ่าพอเที่ยงต่อมาครับปิดคมใช้ได้ขึ้นต่อร้อยเปอร์เซ็นครับเที่ยงต่อมาครับเปิดขึ้นมาแรงแรงครับถอดใช้กลับลงมาโอเคปิดเ้อข้างล่างครับจะมาเซียวเพิ่มอีกไหมเนี่ยอยวมาเซียนะ อย่ามาเซียวนะส่าวตาบอกว่ามันเปิดมันหลอกคุณก่อนเห็นไหมครับเมงมันเปิดมันเป็นแท่งแดงก่อนีิมันเปิดมันเป็นแท่งแดงก่อนเพื่อมันหลอกว่าเฮ้ยลงมาละขนาดนี้ติดเนื้อข้างล่างที่ใช้ข้างบนยาวกว่าเป็นแบบแทมเมอร์แล้วว่ะแต่เดี๋แทมเมอร์แล้วมีแรงทีลลงมาว่ะคนส่วนใหญ่ครับตามตำราเขาจะมาเซียวขึลืนแบบนี่ยิ่งเราเป็นแท่งแดงแบบนี้เขาจะมาเซียวทันทีครับตรงนี้มีคนติดไม้ครับทางที่เราจะเซียวไปเราจะไปเซียวตามแล้วมาเรามาไปตามมันไม่ดีก่อนเนาะ เรมไปไปตรงนี้ไงตรงใส้ตรงตัวข้อต่อตรงนี้ไปขึ้นไปครับอย่างน้อยเก็บพึ่งไส้ครับพี่ใช้สับดาห์นะกี่คาจุดแล้วละแล้ตวอย่างนี้ขึ้นไปครับ2,320ก,กว่าเนี่ยลากขึ้นมาเก็บนักพึ่งไส้ก็ได้นะ90ะก,นกว่าเนี่ย่0 0 0จุด3 0ันจุดก็พอแท่งต่อมาครับสัปาดาห์จบไปต่อมาครับขึ้นมาเคียย์ไส้โอเคพคึ่งไส้็ไม่ทำไอ้ใบและเนื้อเคียวครับปิดตตงกว่าไส้ครับมีแรงเท่าไหร่เนี่ยไม่ใช่ลดไปเชียนแบบนี้แล้วนะอายแล้วเท่าไหร่แล้วคร ตาด๋อมาวันจัน์๋อยมาเปิดโลามานาดีมันไม่น่าแปลกใจเลยพี่ทำไมมันการันทุ้ยไม่ใช่สงครามสําหรับมั้นไม่หลายสาระครับสงครามเลยไม่เกี่ยวเลยเขาให้เป็นเครื่องมือของเจ้ามันปั่นให้โชคคุบมันปั่นให้โชคคูกโชคข่าวครับพี่มันไม่สาบเอากราของเขาได้ไปหรอกมันปั่นคนล้วนๆเลยถ้าเรารู้จักนิสัยของมันถ้าเรารู้จักนิสัยแล้วเข้าใจเรื่องแท่งเทียนครับเราจะไม่ถามใครเราจะไม่สงสัยไม่เนี่ยเราจะไม่สงสัยเลยไม่เนี่ยทีเดียวครับพี่เห็นป่ะพอเนื้อแท่งเทียนสังการที่มันจบไปครับเนื้อปีกกลับมาใช้มีแรงขึ้นแค่ วันกันตอมาที่มันเทลงเทล,ลงดีลงมาเนี่ยมันไม่น่าแปลกใจที่มันเทับพี่จริงปะไม่น่าแปลกใจเลยมไม่ไมันไม่ไม่ต้องมาสนใจว่ามีข่าวไม่น่าแปลกใจว่ามันลงมาเพราะอะไรครับพี่มันเปิดลงมาก่อนเห็นปะอ่าเพราะมันเปิดลงมาแล้วสตารา์โดมาครับจบเป็นแดงโอเคเกินกินแล้วครับเกินกินแย่งเกียวเอาคนุ่นใหญ่ยคิดว่าเรียบร้อยแล้วเว้ยฉันต้องเสียวตาม okay. ครับโอเคครับมันลงมาครับเสียวตามครับเสียวเพิ่มครับพี่ปายใจแล้วครับแค่เกินกินลงมาแล้วเว้ยแค่นี้จะ สัปดาห์นี้วีดีต้องต้องต้องจบแแบบนี้แหละต้องจบกินกินสองแคลนี้ให้ได้เชียวเพิ่มเชียวเพิ่มครับเชียวเพิ่มไปเลยเขาไม่มีอะไรคอนเพิ่มไม่คุณเห็นปะข้อตอบเขาอยู่ข้างล่างนี้เขวต้าน,นแล้วก็ไม่มีอะไรให้เราเห็นปะกินปลาล่าเนี่ยหนึ่งสัปดาห์เห็นปะเซียวเพิ่มครับตายใจแล้วพอเซียวเพิ่มครับถอดไส้กับขึ้นมามาคอนเพิ่มแล้วครับถ,ถ้ามันถ้ามันสุกจบไปครับเนื้อ,อติดต่ำกว่าไส้แดงครับมีแรงลงเท่าไหร่แปดสิบแสิบ้า มีเรียงลง50ไหมก็มันยังไม่ยังไม่ใช่เทือนลงไงมันยังลงไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ี่ยเราไปเซียวเพิ่มทำไมตรงนี้ขึ้นมันก็ไม่ใช่แะ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ลงก็ยังไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันลงมันหลอกกันไงไครับอยากให้คนติดไม่เสียวกั่านี้เกิงนหมดแลลวถ้ามาตามตำราเนี่ยถ้ามาตามตำราคนส่วนใหญ่ครับผมจะวงกลุมให้ดูถ้ามาตามตำราครับที่คนส่วนใหญ่เขาสอนกันมาครับพี่ที่คนส่วนใหญ่เขาสอนเรามาผมช่วยคนสอนมาเหมือนกันเขาสอนเรามันลงผิดไงครับนี่ไง อันนี้เกิดขึ้นอะไร,รพ,พี่สาวพี่สาวมูดี้เนี่ยถ้าถ้าไอชุดนี้มันเกิดขึ้นมาเอ้ยมันเป็นแค่เงินกินเกิดขึ้นมาแล้วนะอินนิสตาร์หรือเปล่าเดลิดในเก้าฟลิงหรือเปล่าถูกต้องไหมล่ะเซียวไหมแค่ต่อมาเซียวไหมครับ <c oughs> เซียวเออเซียวมุนเซียวตั้งแต่เปิดสตาร์มาวันแรกครับคุณมาดูมันแค่เงินกินเกิดขึ้นแล้วไงแค่เงินกินเกิดข,ขึ้นแล้วคุณจะมาเซียวแล้วครับคุณไม่รอหรอกครับพี่พี่ไม่รอผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นครับพี่ไม่รอหรอกผิดหรือเปล่าพอสับตาโดดมาแกล้งโลโยมาทำแซ่ให้คุณครับ คุณยิ่งตาใจไปอย่างเดียวมันจะลงจริงๆนั้นคือมันปลอดไส้กลับขึ้นครับพี่ตายทันทีครับเห็นปะนี่แต่ถ้าเราแต่ว่าอำเฟมใหญ่วีคเอพรุ่งนี้ก็คือถือยาวใช่ไหมคะโค้ดแต่ว่าถ้าเราเทรดสั้นเราก็ไปดูในช่วงของชั่วโมงกับเพสี่เฮสอย่างงี้ใช่ไหมคะเราเล่นอย่างไรเราไม่เคยชนะตลาดพี่เห็นหรือย่างวันเห็นหรือยัง,อยง,อยงครับนี่ มาควันเปลือแบบงสวยๆเลไเย้อยอีนิสตา์มาแล้วเป็นดินเค้าติ้งเต็มที่เราทำเกิดขึ้นทำเบรมพิกได้นะมันจะลงได้แรงเลยนอกจากมันขึ้นมาทำลายเอาทำลายในรอบ4 5ิ0ปีแล้วนะเชื่อมั่นใจเหลือเกินครับตายใจลากกลับขึ้นมาเชื่ออีกรอบหนึ่งครับพี่เห็นป่ะแล้วก็ลยรวมไปเอาพอลากกลับขึ้นมาเชื่อมันหลอกสองทางครับข้อหนึ่งครับเมื่อกี้หลอกข้างล่างครับเป็นดินนักติ้งหรือไม่อีนสตาครับพอแท่นที่สองครับลากลับขึ้นมาโอ้ยโมนีนิสตาเว้ยเนื้อเขียวมาปิดคุมไส้ได้แลวว ย,ย่อลงมาชั้นจับปลายยิ่งปลายยิ่งลงเห็นไหมครับชุดนี้คุณที่ไปตามตำราถึงไม่เคยรอดเลยครับด่เห็นปะอันนี้มันหลอกทางสองทางถ้ามามองกลับนะลอกหลอกแบบคอนเฟิร์มแบบอิมิสตาตองปลายหลอกของแบบว่าหลอกแบบมอร์นิสตาเห็นปะบริษ่นก่าตี้มันหลอกทางสองทางครับชุดนี้หลอกของปลายหลอกของเซียวครับสุดท้ายก็ทุบลงมาครับคนคนเซียวก็ติดครับคนปลายก็ติดครับยิ่งย่อลงมาจากแนวตั้งกลายเป็นแนวรับในขาจับปลายนะครับี่สุดท้ายอินบาลานซ์ลงมาเรื่อยๆครับไม่รอดครับเห็นปะแต่ผมได้ไม่เลนทิดขึ้นมาครับ 2อ4 9ันส้อส่ิบเก้า,าครับตัวนี้ผมได้ไปใช้โลมาครับได้แม่นทีโลมาครับนะหมครับเวลาโคดร,รัน<ล>เ,เทนเป็นวีคหรือว่าเป็นเดือนแล้วแต่ใช่ไหมคะค้ณเป็นวีคครับเปยนวีคเป็นเดือนแล้วแต่ที่เทนเขาบอกเลยถ้าที่งเทนสัปดาห์นี้บอกว่าฉันจะขึ้นต่อผมก็ถือต่อถ้าที่ขงสัปดาห์นี้บอกว่าแบบถือข,ขึ้นไม่ได้นะฉันไม่มีแรงแล้วก็ขายทิ้งไว้สักบ้างครับเก็บไว้สักบ้างครับไม่ได้ตกติดเราก็เก็บไว้บ้าง พอแท่งนี้กลับขึ้นมาครับวันนี้ผมบอกว่าครบสามแท่งอ่ะเล่นไม่ให้เกินสามแท่งมันจะเข้าเงื่อนไขเหมือนต้องในเทอมสัปดาห์เลยอ่านับดูครับถ้าเซียวลงมาหนึ่งแท่งสองแท่งสามแท่งคุณคิดว่าแท่งที่สี่มันจะลงให้คุณหรอมันจะหลอกแล้วครับวันนี้ผมบอกถ้าจะเล่นเล่นใ้ครบแค่สามแท่งครับปิดปิดกำไรถ้าเซียวลงมาครับตอนเทียนมาแล้วแต่สามลงมาสามสัปดาห์เนี่ยเก็บทันทีครับครบสามแท่งแล้วหลองไปก็เหมือนกันเมื่อมันเดิดเทียนขึ้นแล้วครับ หนึ่งแท่งสองแท่งสามแท่งที่ผมได้ไหมแล้วเท่เาทีผมปิดในไลฟ์ลเมื่อวานอ่านสาได้ไหมสองสองเก้าหกสามสองเก้าหกที่ผมปิดในเมื่อวานครับเพราะมันครบสามแท่งแล้วนี่หนึ่งสองสามผมเก็บเรื่อยๆอ่ะครบแล้วครับเนี่ยเนี่ยสัปดาห์นี้ก็เหมือนกันครับเนื้อปิดคมไส้แดงอยู่ก็จริงแต่ปิดกลับมาไส้นี้ครับเขาไปเคลียร์เรื่องไส้แั้วพวกนี้ผมจะเน,น้นเรื่องไส้ครับผมจะสอนเรื่องไส้เข้าไปด้วยให้เข้าไส้คมๆกับพี่ให้ได้ใบไส้แบบนี้ ใช่แม่นันทขึ้นมาแบบนี้ไปใช่แบบนี้ครับเข้ายังไงพวงนี้จะปวดล็อกอีกชุดหนึ่งชุดนี้ปวดล็อกไม่ไม่ยอมปล่อยให้กราฟลากตัวเองไปและจะทนฟ้าได้นานขึ้นหาจุดเข้าคมขึ้นครับวันนี้เป็นไงปวดล็อกไปครับวันนี้จบทีนี้ครับ